ท่านรู้สึกตัวแล้ว ขอบคุณมากนะคะที่ไม่ทรมานท่าน
นี่ เห็นฉันเป็นฆาตกรหรือไงถึงชอบทรมานคนอื่นเนี่ย ได้ยินท่านพูดแล้วใช่ไหม ท่านเรียกหนู เรียกบ่อยมากด้วย
แล้วเมื่อไหร่ท่านจะหายล่ะคะ
อีกนาน แล้วนั่นก็เป็นสิ่งที่ฉันต้องการเหมือนกับเธอ ฉันอยากได้กำไร
ใจดำ แค่รอให้ท่านหายเพราะเจ้าของของท่านไปให้พ่อ น่าสงสารท่านชะมัด
ทำไมเธอถึงได้ดูสงสารท่านมากนัก เล่นบทเป็นนางฟ้า
แล้วคุณสูรเล่นบทเป็นเทพหรือไงคะ ถึงได้ชิงตัวท่านเพื่อที่จะเอาของของท่านไปให้พ่อของคุณ
ใครเป็นคนบอกเธอว่าของนั้นเป็นของท่าน
ก็ถ้าไม่ใช่ของของท่านแล้วจะจับตัวท่านไปทำไม หรือว่าจะกล่าวหาท่านหาว่าท่านเป็นขโมย เหมือนที่กล่าวหาหนูหาว่าหนูเป็นขโมย
ถ้าเจ้าแสนฟ้าฟื้นขึ้นมาแล้วบอกฉันว่าใครคือหนูฉันจะไปจับตัวหนูคนนั้นมาแล้วเธอจะต้องขอโทษฉัน ไอ้หัวหนัก5 กิโลของเธอเนี่ยมันต้องก้มลงขอโทษฉัน
เวอร์ หนูขอดูอาการของท่านต่อได้ไหมคะ
ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเธอ
ใจดำ ปล่อยเลย
มาแอบดูแอบน้อยใจ ฉันก็บอกคุณแล้วไงคะ ว่าพี่สูรย์กับนางเด็กนั่นน่ะ ผูกพันกันทั้งตัวและหัวใจ เป็นไงคะ รู้สึกใจสั่นไหมคะ
คุณฟองฟ้านั่นแหละค่ะ ที่ใจสั่น ฉันขอตัวนะคะ
พี่สูรย์รักทุกคน ยกเว้นน้อง มาแอบดูแอบน้อยใจ ฉันก็บอกคุณแล้วไงคะว่าพี่สูรย์กับเด็กนั่นน่ะผูกพันกันทั้งตัวและหัวใจ
พี่สูรย์ ทำดีกับนาฏทำไมคะ
BUGABOOINTER